ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มกล่องปืนให้ดูแล้วก็จะมาประกาศรางวัลด้วยผู้ชมที่ผมบอกไว้เมื่อเช้าว่าผมแจกหนึ่งรางวัลใช่ไหมครับผู้ชม คือบัตร Garena มูลค่า 20 บาทพร้อมกับลิงก์นะผู้ชมในกิจกรรม top up นะครับผู้ชม ก็ผมก็จะมา แจกแล้วผู้ชมครับวันนี้นะครับผู้ชมก็จะมาประกาศผลผู้โชคดีแล้วผู้ชมครับก็ไปลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นคนได้ผู้ชมครับเอาละจังหวะนี้ก็ เดี๋ยวย้ายหน้าจอไปที่หน้านี่ผู้ชมนี่หน้าคอมเมนต์ผู้ชมครับนี่ จึ๊บโอเคผู้ชมมาอยู่ที่หน้าความคิดเห็นผู้ชมครับ มีคนเม้นน้อยมากผู้ชมครับคลิปนี้มีคนดูน้อยผู้ชมแต่ไม่เป็นไรผู้ชมครับคนจะดูแค่ไหนไม่สำคัญผู้ชมครับขอแค่น้องเม้น UID ไว้ผู้ชมครับร่วมกิจกรรมร่วมกับกิจกรรมกันผู้ชมครับผมก็แจกอยู่ดีผู้ชมครับโอเคเราก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่าผู้โชคดีหนึ่งคนจะเป็นใครผู้ชมครับวันนี้ไม่ใช่วันเสาร์พี่เลยแจกแค่รางวัลเดียวผู้ชมเพราะว่าถ้าเป็นวันเสาร์พี่แจก5รางวัลแต่ถ้าวันอื่นอ่ะคือบางทีพี่นึกอยากแจกพี่ก็แจกครับผู้ชมถ้าน้องมาดูทุกวันน้องอาจจะแบบบังเอิญมาเจอผู้ชมคลิปที่พี่แจก51ข้อความจัดไป1คนนั่นแหละผู้ชมครับ เลท่อรอเท่นะผู้ชมคนนี้ได้ไปนะผู้ชมครับก็จัดไปยินดีด้วยกับผู้โชคดีผู้ชมนี่ วางครับนี่ เอาไอดีผิด ได้ไง เราอินเข้าสู่ระบบได้ปะ พี่น่าจะก๊อปผิด ทำไมว่าเลท่อ มันเคยได้กับพี่นะแต่ว่า โอเคเข้าได้ผู้ชมครับตกใจหมดเห็นบอก UID ผิด มา ต่อไปก็นี่ผู้ชมครับนี่คือบัตร Garena ผู้ชมครับจากเว็บขั้นเทพผู้ชมครับผมก็ซื้อกับเว็บขั้นเทพเหมือนเดิมผู้ชมครับก็ เป็นเว็บที่ผมไว้ใจผู้ชมแล้วก็ใช้บริการมายาวนานผู้ชมครับก็คือขั้นเทพผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมอะไรก็แล้วแต่นะเติมกับขั้นเทพเติมตรงหรือซื้อบัตร Garena หรือบัตรเติมเกมผู้ชมครับก็มีให้เลือกมากมายหลายแบบผู้ชมครับก็เนี่ย เห็นป่ะบัตรเติมเกมมีทุกแบบครับผู้ชมมีทุกยี่ห้อผู้ชมสามารถซื้อได้ผู้ชมจากเว็บขั้นเทพผู้ชมครับก็โอเคไปเติมกันเลยดีกว่าผู้ชมนี่ เรียบร้อยผู้ชมเติมให้แล้วผู้ชมครับน้องโจ๊กเกอร์นะครับก็รับลิงไปหนึ่งตัวพร้อมกับเพชรเลยผู้ชมครับโอเค แจกรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าใครอยากได้รางวัลอย่างนี้ผู้ชมติดตามช่องพี่ไว้นะครับแล้วก็วันเสาร์มีแจก5รางวัลนะครับทุกวันเสาร์ผู้ชมครับ ก็อย่าลืมนะครับติดตามกันไปด้วยกันโอเคไปดูในเกมกันดีกว่า โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยผู้ชมครับทีนี้เราไปลุ้นไปสุ่มกล่องกับพี่ดีกว่าผู้ชมไปสุ่มกล่องรางวัลกันแล้วพี่จะพูดถึงแรงค์ใหม่ที่เข้ามาเผื่อใครหลายคนยังไม่รู้ผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้พี่รู้แล้วพี่ไปเล่นมาแป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับไปแอบเล่นมาหน่อยนะผู้ชมสนุกมากผู้ชมครับโอเคปืนนี้คือปืนที่เข้ามาใหม่ผู้ชม StatTrak ก็อย่างที่เห็นผู้ชมเป็นกล่องรวมปืนพกผู้ชมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น USP นะผู้ชมอัตรายิง1แล้วก็ระยะ1ผู้ชมก็ค่อนข้างดีผู้ชมถึงจะลด magazine ก็คือ ส่วนใหญ่ใครที่ว่าต้นเกมไม่ยอมซื้อปืนผู้ชมซื้อระเบิดหรือว่าเก็บตังค์ไปซื้อท้ายเกมเนี่ยผู้ชมครับก็สามารถเลือกปืนนี้ได้เลยผู้ชมมี skin ปืนนี้ไว้นะผู้ชมปืนเราจะยิงเร็วขึ้นนะปกติปืนตัวนี้กระบอกนี้ damage แรงอยู่เหมือนกันนะเอาเรื่องผู้ชมครับแถมได้ระยะอีกหนึ่งที่สำคัญถ้าเกิดเป็นปืนคู่น่าจะเป็นปืนตัวนี้น่าจะมี skin ด้วยผู้ชมระยะ1อัตรายิง1ผู้ชมครับแล้วก็นี่ตัวนี้ระยะ1แม่นยำผู้ชมครับลดความเร็วในการ reload ปกติมันจะมี stack ที่ว่า บวกความเร็วในการ reload 1ชาติแต่พี่ว่าตัวนี้น่าจะดีกว่าเพราะเพิ่มความแม่นยำแล้วก็เพิ่มระยะสามารถยิงได้ไกลขึ้นสำหรับปืนซองพกคุณผู้ชมเวลาลงไปในเกมแล้วเราเจอเนี่ยมันค่อนข้างจะมีประโยชน์คุณผู้ชมแต่พี่สงสัยทำไมไม่เอาเข้าโหมด 44 ถ้าเข้า 44 มีบันเทิงนะครับบอกเลยว่าถ้าปืนพกได้ซองควงเนี่ยได้ซองคู่เนี่ยโคตรบันเทิงอ่ะแล้วก็นี่คุณผู้ชมครับ M500 เจาะเกราะระยะ1คุณผู้ชมครับจริงๆปกติไม่ค่อยได้ใช้ท้ายเกมไม่ใช่หรอคุณผู้ชมครับเป็นปืนที่ใช้ต้นเกมมากกว่าแต่เขาน่าจะเอา skin นี้มาเพื่อให้คนเล่นใน map ใหญ่มากกว่าคุณผู้ชมครับเพราะมันมีเจาะเกราะนะครับส่วนตัวนี้เป็นปืนที่ G18 คุณผู้ชมอัตรายิง1 magazine 1ตัวนี้ดีแน่นอนคุณผู้ชมเพราะว่าตัวที่มีอยู่ตอนนี้มีแค่ตัว damage กับตัวระยะคุณผู้ชมตัวนี้เพิ่มอัตรายิงปกติปืนนี้ยิงเร็วอยู่แล้วแถมเพิ่ม magazine ด้วยถึงจะลดความเร็วในการ reload แต่ว่ากระสุนเยอะขึ้นแล้วก็อัตรายิงคุณผู้ชมครับมันทำให้ยิงเร็วขึ้นบอกเลยตัวนี้น่าสนใจคุณผู้ชมครับโอเคเรามาลองสุ่มกันดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าจะได้ถาวรสักกระบอกไหมคุณผู้ชมครับจัดไปสักมีส่วนลดไหมไม่มีส่วนลดเลยส่วนลดขั้นต่ำมันเท่าไหร่อ่ะโอ้โหไม่มีส่วนลดแบบสัก20เลยคุณผู้ชมครับคือไม่มีส่วนลดสัก20เลยมาผมจะสุ่มสัก10กล่องคุณผู้ชมดูซิว่ามันจะแบบมันจะมีถาวรออกสักกล่องไหมนี่คุณผู้ชมออกอะไรบ้างนะอันนี้อะไร U SVD US US UFP กับ M500 แล้วก็ตัวนี้7วันชมถาวรสักอันดิไม่มีถาวรแล้วชม G18 ไม่ออกเลยเหรอ G18 ไม่ออกคุณผู้ชมออกแต่ M500 กับอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม G18 ไม่ออกคุณผู้ชมครับคือเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกินไปคุณผู้ชมมันคือแบบสุ่ม10กล่องแล้วเนี่ยคือแบบ G18 ไม่ออกสักกระบอกคุณผู้ชมไม่เห็นได้ G18 เลยคือจริงๆผมอยากได้ G18 ที่เป็นอัตรายิงคุณผู้ชมเพราะผมว่าตัวนี้ดีกว่าคุณผู้ชมไหนลองอีกสักกล่อง G18 มาไม่ออกคุณผู้ชม G18 ออกยากมากไม่สุ่มเลยคุณผู้ชมครับ G18 ไม่ออกคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้คุณผู้ชมแล้วก็อันนี้เอ้ากิจกรรมอะไรอะกิจกรรมกำลังอยู่ระหว่างปรับปรุงกิจกรรมบั๊กคุณผู้ชมเกินกิจกรรมบั๊กไปแล้วแล้วก็มีคนบอกว่าคาตานะนี้คุณผู้ชมมีหลายคนที่ผมไปลง TikTok เขาบอกว่าเป็นเซิร์ฟจีนมันไม่ใช่เซิร์ฟจีนคุณผู้ชมมันเซิร์ฟไทยคุณผู้ชมมันก็แค่แบบว่ามันเอาไว้โชว์อย่างมันสวยดีคุณผู้ชมผมก็เลยเอามาโชว์เล่นๆคุณผู้ชมอย่าไปคิดอะไรมากคุณผู้ชมเขาแค่โชว์นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคุณผู้ชมก็คือคุณผู้ชมครับนี่ครับโหมดใหม่ที่เข้ามาคุณผู้ชมครับอันนี้มีแค่ rank 44กับ rank นี้ใช่ไหมมันมีโหมดใหม่เข้ามาคุณผู้ชมนี่คือโหมด rank หมาป่าเดียวดายคุณผู้ชมจัดอันดับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็คือแบบว่าผมได้ลองเล่นไป 2-3 เกมแล้วคุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดใครเล่นโหมดนี้คุณผู้ชมแล้วเจอผมคุณผู้ชมครับทำใจหน่อยนะครับคือหนึ่งเลยผมไม่ใส่ยิงหัวคุณผู้ชมครับโหมดนี้ส่วนใหญ่จะมีแต่สายยิงหัวอะไรเงี้ยใช่ไหมผมอัดตัวคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าผมไปเจอมาหลายคนละ2คนได้มั้งคุณผู้ชมครับที่ว่าเขาน่าจะเป็นสายยิงหัวคุณผู้ชมแล้วคือต้นเกมโดนผมอัดตัวคุณผู้ชมเขาก็เลยแบบว่าพอ2เกมสุดท้ายเขากดออกคุณผู้ชมเขาไม่เล่นเขายืนนิ่งไม่สนนะครับมันโหมดแรง <laughs> พี่ไม่สนนะพี่เน้นชนะอย่างเดียวคุณผู้ชมครับคือพี่บอกเลยพี่ไม่สนนะนี่พี่ไปเล่นมาเนี่ย พี่ไม่สนนะครับว่าน้องจะ แคร์หรือไม่แคร์ยังไงนะผู้ชมครับน้องจะแบบอัดตัวอัดหัวยังไงแล้วแต่พี่อัดตัวอย่างเดียวนะครับพี่ไม่สนนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดใครอยากสุ่มโหมดนี้แล้วเจอพี่นะครับเล่นในโทรศัพท์นะครับเพราะว่าพี่เล่นในโทรศัพท์อยู่นะครับตอนนี้ก็คือพี่หัดเล่นในโทรศัพท์แล้วก็พอมาเล่นโหมดนี้พี่ก็เลยเล่นในโทรศัพท์ชมมันทำให้แบบว่า ฝึกไปในตัวด้วยผู้ชมก็ประมาณนั้นนะครับแล้วพี่จะแต่งตัวอย่างเงี้ยแต่งตัวเป็นสายฟรีนะผู้ชมถ้าเจอพี่ก็คือพี่แน่นอน skin ที่ใส่ผู้ชมหลายคนเจอในพี่ในนั้นอาจจะหาว่าเฮ้ยพี่โปรหรือเปล่าพี่สคริปต์หรือเปล่าพี่ไม่สคริปต์นะครับพี่มี macro ครับคือถ้าน้องโดนระเบิดแสงหรือว่าระเบิด ไอเย็นแล้วแต่ระเบิดอะไรก็แล้วแต่น้อง พี่มี mark บนหัวนะครับพี่จะรู้ว่าน้องหลบไปทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าพี่ยิงดักนี่คือพี่ไม่ได้สคริปต์นะครับพี่มี macro นะครับ ต้องเข้าใจตรงกันนะว่ามี macro นะครับไม่ได้สคริปต์นะครับแล้วด่านมันเล็กไงมันก็เลยดักง่ายคุณผู้ชมครับเข้าใจนะ พี่ไม่ได้สคริปต์นะพี่มี macro นะครับตามนั้นโอเคนะครับคุณผู้ชมโอเคไปแล้วแล้วเจอใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมบ๊ายบายครับคุณผู้ชม